สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS รัชโยธินนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้า BTS จากรัชโยธินไปที่อุดมสุขนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เมษายนนะฮะ ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะฮะ การจราจรที่ถนนพหลโยธินก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะฮะ แต่ว่าก็มีผู้โดยสารมาใช้รถไฟฟ้า BTS เป็นจำนวนมากนะฮะ เนื่องจาก บางคนก็อาจจะเดินทางไปเล่นน้ำสงกรานต์ตามที่ต่างๆ ที่ที่กทมได้จัดเอาไว้นะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ก็ช่วงสงกรานต์แบบนี้นะฮะ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะฮะ หรือว่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนนะฮะ กทมเองก็มีจุดต่างๆนะฮะ ให้ได้เล่นน้ำสงกรานต์กัน หรือว่าให้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยกัน อาทิสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ รวมถึงมีการละเล่นไทยนะฮะ ก็มีหลายที่มากเลยนะฮะ ก็แต่ละที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวรถไฟฟ้านะฮะในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถไปกันได้นะฮะ ขบวนรถมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
ก็นั่ง
ตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดกลางคืนนะฮะ ซึ่งตลาดนัดกลางคืนนะฮะก็มีมาตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะฮะ อยู่ริมถนนรัชดาภิเษกเลยนะฮะ และนี่ก็คือตึกช้างนะครับ
นี่มันตึกช้าง
ตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดกลางคืนนะฮะ ซึ่งตลาดนัดกลางคืนนะฮะก็มีมาตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะฮะ อยู่ริมถนนรัชดาภิเษกเลยนะฮะ และนี่ก็คือตึกช้างนะครับ
นี่มันตึกช้าง
ตรงนี้ก็คือสำนักงานที่ดินกรุงเทพสาขาจตุจักรนะครับ และนี่ก็คือโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนนะครับ
โบกมือให้กล้องหน่อยครับโบกมือ
ตรงนี้ก็คือสวนสนุกแดนเนรมิตนะฮะ ก็จะมีการรื้อฟื้นนะฮะ ก็จะมีตลาดนะฮะตรงนี้นะฮะในวันที่ 28 เมษายนนะครับ ก็จะมีการปัดฝุ่นรื้อฟื้น ที่เก่านะฮะกับคืนชีพนะฮะสำหรับสวนสนุกแดนเนรมิตนะครับ
ก็เป็นอยู่ในยุค 90 นะครับแดนเนรมิตนะครับ
ก็สำหรับสวนสนุกแดนเนรมิตก็เป็นสวนสนุกยุค 90 นะฮะ
ซึ่งได้ปิดตัวไปแล้วนะครับ แล้วก็ทาง เจ้าของสวนสนุกแดนเนรมิตก็ไปเปิด
สำหรับสวนสนุกแดนเนรมิตเจ้าของก็ได้ไปเปิดสวนสนุกแห่งใหม่นะฮะก็คือสวนสนุก Dream World นะฮะอยู่ที่รังสิตคลอง2นะฮะปทุมธานีนะครับ นี่ครับตึกสีเหลืองๆนี้ก็คือ Union Mall นะฮะ
นี่ครับตึกสีเหลืองตรงนี้นะครับยูเนียนมอลล์ ต่อไปหมอชิดแล้วนะครับ นี่ต่อไปหมอชิดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไปนั่ง MRT กันได้นะครับ
ตรงนี้ก็คือถนนลาดพร้าวนะฮะ
ถนนลาดพร้าวนะครับไปทางแถว MRT ลาดพร้าวนะครับ
ตรงไปก็ไป บางกะปิเสรีไทยได้นะฮะ
โรงเรียนเซนต์จอห์นเก่านะครับตอนนี้ได้เป็นคอนโดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นถนนวิภาวดีนะฮะส่วนตึกสีเหลืองๆก็คือมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะฮะ
เซนต์จอห์นเก่านะครับตอนนี้ไม่ได้เปิดทำการแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวต่อไปหมอชิด ตรงนี้ก็เป็นธนาคารทหารไทยนะครับ
นี่นะครับธนาคารทหารไทยนะ ธนาคารธนชาตินะ
ทหารไทยธนชาตินะครับเมื่อกี้
ธนาคารธนชาตินะทุกคน ดูสิฮะ
เส้นต่อขยายไปนะครับ
ลานจอดรถ ที่สถานี BTS หมอชิดนี่วันนี้โล่งมากเลยนะฮะ ปกตินี่รถจะแน่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วคนเดินทางออกต่างจังหวัดกันเยอะนะฮะกับภูมิลำเนาบ้างนะฮะบางคนก็ ไปเที่ยวนะครับไปท่องเที่ยวนะฮะ มาดูวิวฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน ตรงนี้ก็คือสวนจตุจักรนะฮะ ข้างหลังก็เป็นศูนย์การค้าจิจิมอนะครับ
เอาไปเจออุดมสุข
และนี่ก็คือตลาดนัดจตุจักรนะฮะ
สะพานควายแล้วเนี่ย
ตลาดนัดจตุจักรส่วนใหญ่ก็จะขายพวกเสื้อผ้า ต้นไม้แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆน้องหมาน้องแมวนกนะฮะ ตรงนู้นก็เป็นถนนกำแพงเพชรนะฮะ ก็ไปสถานีกลางบางซื่อได้ไป ตลาดนัดอตก.ได้นะฮะไปหาของกินอร่อยๆนะครับ
มาดูกันต่อนะครับเพราะเมื่อกี้ก็มีข้อมูลไปที่มาขัดจังหวะนะแต่ไม่เป็นไรครับเรามี ตัดเสียงได้อยู่แล้วครับทุกคน นี่คือสะพานควายนะครับ
นี่ครับสถานีสะพานควาย ตรงนี้ก็คืออาคารไปรษณีย์สามเสนนะฮะข้างในก็จะมีพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ด้วยนะครับสำหรับ อาคารไปรษณีย์สามเสนนะฮะ มีอยู่นะฮะเขาบอกพิพิธภัณฑ์ตาไปรษณีย์นะฮะเคยมารีวิวอยู่นะครับ
นั่งกันยาวๆไปเลย
ตรงนี้ก็คือถนนประดิษฐ์พัฒน์นะฮะ
ก็นั่งยาวๆไปเลย
ตึกสีฟ้าๆนี่ก็คือโรงพยาบาลประสานมิตรนะครับ
ไปอารีนะครับ เดี๋ยวก็เราว่าน่าจะผ่าน ตรงที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์บ้าง บางที่
อยู่ที่สถานีอารีนะฮะตอนนี้
อนุสาวรีย์นะครับ พูดผิดนะครับขอโทษทีนะครับ ตอนนี้เราไปก็ ไปตลาดนะครับ กล้ารับ อ๋อครับสนามเป้าครับขอโทษทีครับ สนามเป้าแล้วก็ที่ของไทย เรื่อง4 ชั่วโมงติด ที่ทุกวัน ไปสนามเป้า นี่สนามเป้าแล้วนะครับ
สนามเป้าเลยนะทุกคน
เรากำลังออกจากสนามเป้าแล้วครับ นี่ครับออกจากสนามเป้าแล้วนะครับ ต่อไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลพญาไท2 นะครับ
ไปอนุสาวรีย์แล้วนะครับ อาจจะตรงนี้จะเป็นพยาน
นี่นะฮะโรงพยาบาลพญาไท2
เดี๋ยวเราได้เห็นขบวนเล่นสงกรานต์แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง จากตรงนี้ไปนะครับ ได้เห็นขบวนเล่นสงกรานต์แน่นอนนะครับคนงานนี้ ตรงนี้ก็เป็นทางที่ตรงไปก็จะไป ดินแดงนะครับ ดินแดงกับบางนา
นี่นะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาลเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็โรงพยาบาลเด็กนะฮะ รวมถึงโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนด้วยนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นถนนราชวิถีนะฮะตรงไปก็จะไปแยกตึกชัยนะฮะไปม.สวนดุสิตม.สวนสุนันท์แล้วก็ข้ามสะพานสังฮีไปฝั่งธนได้นะฮะ ตรงนี้นะฮะเช้าๆนะฮะก็จะมีรถเมล์มาจอดเยอะนะฮะมารอรับคนนะฮะเป็นวินรถเมล์หลายสายเลยนะฮะแล้วก็เป็นต้นทางของรถเมล์หลายสายด้วยนะครับ
ก็ มาว่ายน้ำกัน
สำหรับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ
ถึงอนุสาวรีย์แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็สังเกตว่ามีตู้กดน้ำบนวิถีบนชานชาลาด้วยนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ก็สำหรับสถานีอนุสาวรีย์ชัยนะฮะก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เรียกว่าร้านเทอร์เทิลด้วยนะฮะ อยู่ข้างล่างนะครับ
อะไรนะครับ อยู่อนุสาวรีย์ชัยค่ะ อะไรนะครับ ไปพญาไทนะครับ โทรมานะครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนครับ ไปสุวรรณภูมิก็มาตรงที่ตอนที่นี่ได้
ตรงนี้ก็คือกรมแพทย์ทหารบกนะฮะ
สวัสดีครับ
ตึกสีเหลืองๆนี้ก็คือสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะฮะ ตึกสีเขียวๆก็คือสำนักงานเขตราชเทวีนะครับ
ไต้หวันนะครับ
อันนี้ก็เป็นถนนเพชรบุรีนะฮะ
ลงแน่นอนนะครับทุกคน
จะบอกไม่บอก เขาเลยบอกมาเลย
เที่ยวไต้หวันผมลงแน่นอนนะครับ
นานแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอก
ครับผม
นี่ว่าดีกูเสียมึงก็คุยกับเชอ แล้วเชอกินได้ปะ
ไม่เชอโคตรรำคาญ
อิจฉาไม่เอาไง
ไอ้วินไม่เอาไม่เอาข่าว
ต่อไปแล้ว
ไม่รู้ไม่ดู
เอาป
อย่ากดนะเชื่อมันชักไว้อยู่ มันโดนคนอื่น
ทุกปีจะไปเล่นน้ำนะครับปีนี้ไม่เล่นนะครับ เล่นนะครับ
ตรงนี้ก็คือถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะฮะ
ต้องหาอะไรกินกันอยู่ว่า
ต่อไปก็สถานีสยามนะครับ ตรงนู้นก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ก็เดี๋ยวรู้ไหมทำไมกระเทยจะไม่จับก็ต้องบอกนะ
ข้างล่างก็เป็นคลองแสนแสบนะฮะ ข้าม สะพานหัวช้างนะฮะ และนี่ก็คือโรงแรม หัวช้างเฮอริเทจนะครับ
ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ จะมีทางเชื่อมไป
ตรงนี้ก็คือหอศิลป์นะฮะ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะฮะ และนี่ก็คือสี่แยกปทุมวันนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมาบุญครองนะครับ ก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะฮะ มาบุญครองนะฮะ ดองกี้โฮเต้นะฮะ ส่วนตึกสีส้มๆนี้ก็คือตึกสยามสเคปนะฮะ เป็นตึกที่สร้างใหม่นะฮะ ซึ่งบรรดาโรงเรียนสอนพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วิทย์ เคมีชีวะคณิตศาสตร์นะฮะ ภาษาอังกฤษนะฮะ จะมารวมตัวกันอยู่ในตึกนี้นะฮะ ทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็จะมี น้องๆมากวดวิชากันเยอะนะครับ ถึงแล้วครับสถานีสยามนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสยามสแควร์นะฮะ กลับมาวิวฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็คือสยามพารากอนนะฮะ ที่สยามพารากอนนะฮะ ก็มี นักท่องเที่ยวมาเล่นสงกรานต์เป็นจำนวนมากเลยนะฮะ ข้างๆสยามพารากอนกับสยามดิสคัฟเวอรี่นะฮะเขาก็จะมี ลานจัด ให้เล่นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ตรงนี้ก็คือวัดปทุมวนารามนะฮะ
ไปชิดลมนะครับ
ส่วนนี้ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ในเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็จะมีโรงแรมอยู่นะฮะก็คือโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ผมเคยฝึกงานที่นี่นะฮะ
โรงพยาบาลตำรวจนะ
ส่วนตรงนี้ก็คือแยกราชประสงค์นะฮะแล้วก็นี่ก็คือถนนราชดำรินะครับ
ตรงนี้คือ ห้างนะครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์เองก็มี
เอราวัณแบงคอกนะครับ
จัดงานเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้างเหมือนกันนะครับชื่อว่า จะเป็นห้างเหมือนกันเป็นชื่อกรีนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงสถานีชิดลมแล้วนะครับ
นี่ก็คือเซ็นทรัลชิดลมนะฮะ
ห้างเหมือนกันนะครับอยู่ตรงชิดลมนะครับ ต่อไปเพลินจิตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธนาคารกรุงศรีสำนักงานเพลินจิตนะครับ
ข้างล่างก็เป็นถนนวิทยุนะฮะ
ถนนวิทยุข้างล่างนะครับแล้วก็ติดพอสมควรนะครับ
ถนนวิทยุรถว่างเลยทุกคนวันนี้
ครับ ถึงเพลินจิตแล้วครับ
สถานีต่อไปก็จะเป็นนานานะฮะ
ซอยนานาแล้วก็อโศกนะครับ
นานาแล้วก็อโศกนะฮะสำหรับอโศกก็เป็นที่ที่เราคุ้นเคยนะฮะ
นี่นะครับก็จะมีตู้กดน้ำมาอยู่บนชานชาลาด้วยนะ
ที่ผมคุ้นเคยในสมัยมัธยมนะฮะ
อันนี้ก็คือโนโวเทล โรงแรมโนโวเทลโฮเทลนะ
อันนี้ก็เป็นทางด่วนนะฮะ ทางด่วนที่จะไปทางท่าเรือไปทางบางนาได้นะครับ
ไปทางนี้ก็จะไปทางท่าเรือนะครับ
ขนานกับทางรถไฟสายท่าเรือคลองเตยนะฮะ
ท่าเรือ
พวกรถไฟที่เข้ามาตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรถสินค้านะฮะ
ตรงนี้ก็เป็นเส้นของคนชอบเที่ยวกลางคืนด้วยนะครับ นานานะครับเป็นแหล่งเลยนะครับนานา
ตรงนี้ก็เข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวแล้วนะฮะ
นี่คือเดอะแลนด์มาร์คแบงคอกนะครับ
เส้นทางของ แหล่งท่องเที่ยวนะฮะแถวนี้ก็จะมีพวก
แหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพเลยนะครับ
เหล่านักท่องเที่ยวบรรดาชาวต่างชาตินะฮะ
เขาจะมาชอบมาเที่ยวที่นานากันนะครับ
มาอยู่แถวๆนี้นะฮะแถวนี้ก็จะมีพวกโรงแรมที่พักนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
นานานะครับ ดูเราถึงสถ
สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีอโศกแล้วนะฮะเป็นสถานีที่เราคุ้นเคยนะฮะในสมัยที่
านีอโศกนะ ประวัติ ยาวนานนะครับคุ้นเคยมากนะครับ
ตอนที่เราเรียนมัธยมนะครับสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีอโศกแล้วนะฮะเป็นสถานีที่เราคุ้นเคยนะฮะในสมัยที่
เป็นสถานีที่เราเรียน สถานีอโศกนะ ประวัติ ยาวนานนะครับคุ้นเคยมากนะครับ
ตอนที่เราเรียนมัธยมนะครับ
เป็นสถานีที่เราเรียนสมัยตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายนะครับตรงนี้ก็เขาก็เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะครับตรงนานานะครับ อโศกนะครับ เป็นสถานีเจ้าถิ่นของผมเลยนะครับ เป็นสถานีที่ผม ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาอย่างยาวนานนะครับ มายาวนานประมาณ6 ปีนะครับ เพราะว่าผม เรียนที่โรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ ตั้งแต่มัธยมต้นยันมัธยมปลายเลยนะครับ
นี่นะครับโรบินสันนะฮะ
นี่นะครับก็จะมีโรงแรมมีห้างอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็น Terminal 21 นะฮะ สมัยที่ผมเรียนมัธยม ผมมาเดินบ่อยนะฮะ Terminal 21 อโศกนะฮะ
นี่นะครับถึงอโศกแล้วสถานีอโศกแล้วนะครับ
หลังจากเลิกเรียนตอนเย็นนะฮะ ก็จะมาเดินนะฮะ หรือไม่ก็ช่วงวันพฤหัสนะฮะ ช่วงที่ มีเรียนครึ่งวันนะฮะ วันพฤหัสนะฮะ ทุกวันพฤหัสจะมีเรียนครึ่งวันก็จะมาเดิน
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีจะเป็น
มาเล่นเกมบอลกับเพื่อนๆที่นี่นะฮะ
Terminal 21 นะครับ จะมา
เล่นเกมบอลแล้วก็กินข้าวนะครับ
ผม
นี่ครับสี่แยกอโศกนะฮะถ้าเป็นวันธรรมดารถจะติดนะฮะ
ต่อไปพร้อมพงษ์แล้วนะ
แต่ว่าวันนี้รถโล่งเลยนะฮะสำหรับสี่แยกอโศกนะฮะ
รถโล่ง
อันนี้ก็คือถนนอโศกมนตรีนะครับ
จริงครับตรงอโศก
ส่วนตรงนี้ก็เป็นตึกอินเตอร์เชนนะฮะซึ่งมีออฟฟิศ
จริงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคิงพาวเวอร์นะครับ
เยอะแยะมากมายนะครับ
นี่นะครับ เราออกจากสถานีอโศกแล้วนะครับ
มาแถวนี้ก็คิดถึงถิ่นเก่านะฮะ สาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ
พร้อมพงษ์นะ
ที่ที่ผมเติบโตมาตลอด6 ปีนะฮะ
เติบโตจาก
พูดถึงโรงเรียนนี้ทีไรน้ำตาก็ไหลทุกทีนะฮะ
โรงเรียนมัธยมปลายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงแรมฮอลิเดย์อินนะครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ผมก็เติบโตจากที่นี่มาเหมือนกันนะครับเพราะผมก็เคยมาออกกำลังกายจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ตรงนี้ก็คือ The EmQuartier นะฮะผมก็เคยมาถ่ายงานคริสต์มาสที่นี่อยู่นะฮะ
อันนี้ เอ็มโพเรียนะครับฝั่งตรงข้ามที่เอ็มควอเทียนะครับ มาลงสถานีพร้อมพงษ์ได้นะครับ
สถานีต่อไปก็จะเป็นทองหล่อนะครับ
ต่อไปทองหล่อนะครับ แล้วก็เอกมัยพระโขนงบางขุนอ่อนนุชบางจาก แล้วก็ คุณวิถีแล้วก็อุดมสุขนะจ๊ะ ในลำดับถัดไปนะครับ
สถานีต่อไป ทองหล่อ Next station ทองหล่อ
นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับที่ทองหล่อ ก็ตรงนี้ก็มีโรงแรมมี ที่พักเยอะเลยนะครับผม
ก็ตั้งแต่ สยามมาจนถึงพร้อมพงษ์ทองหล่อเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตเห็นตึกสูงเห็นโรงแรมเห็นที่พักนะฮะ ก็เป็นย่านใจกลางเมืองแล้วก็เป็นย่านที่มี
มี ร้านอาหารที่พักด้วยนะครับนี่ครับทองหล่อ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะฮะ
นี่อยู่เราอยู่ทองหล่อนะครับ
เพราะว่าติดรถไฟฟ้าด้วยนะฮะเขาจะไปไหนไปเที่ยวไหนก็
เราดังแล้วนะครับเราไม่ได้พูดดังนะครับเพราะ
สบายนะครับ
ฮะ
นี่นะครับ
สถานีต่อไป เอกมัย
ไปเอกมัยแล้วนะครับ
Station เอกมัย
ก็ถ้าจะไปวัดธาตุทองนะฮะก็ให้ลงสถานีนี้นะฮะสถานีเอกมัยนะครับ
ข้ามกูเลย เนี่ยแต่เดี๋ยวลงเองกับไม่เนี่ยมาจาก บางที
อันนี้คือเมเจอร์เอกมัยนะครับ
นี่นะฮะเมเจอร์เอกมัยนะครับ
เดี๋ยวขึ้นรถ เดี๋ยวขึ้นรถตู้ไปเลย แต่นี้นะ
ใครจะมาวัดธาตุทองมาลงเอกมัยได้นะครับ นี่นะครับวัดธาตุทอง
นี่นะครับวัดธาตุทองนะฮะ
นะ หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อเพลงว่าธาตุทองสาวนั่นเองนะครับ เด็กวัดธาตุทองเอามาแต่งเพลงนี้นะครับ
ก็ข้างในวัดธาตุทองก็จะมีโรงเรียนวัดธาตุทองด้วยนะฮะเป็นโรงเรียนมัธยมนะฮะใหญ่มากเลยนะครับ
นี่ครับวัดธาตุทองมีพระ
ก็สำหรับวัดธาตุทองก็เป็นวัดที่ใหญ่อีกวัดหนึ่งนะฮะ
วัดธาตุทองใหญ่เป็นวัดที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีเมรุเผาศพถึง2เมรุเลยนะครับ
รู้จักยังโอมไหมครับยังโอมก็เด็กวัดธาตุทองนะครับก็เลยมาแต่งเพลงธาตุทองสาวนะครับทุกคน ทุกคนได้ยินนะครับ ที่เขาบอกโยสิ่งที่เด็กวัดจะบอกเนี่ยครับวัดธาตุทองนี่แหละครับทุกคนในเนื้อเพลงนะครับ
นี่นะครับโรงเรียนวัดธาตุทองนะฮะ
ต่อไปพระโขนง พระโขนงผมก็มีประวัติเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่เลยนะฮะ
พระโขนงกับอ่อนนุชผมก็มีประวัติเล่ายาวนานเหมือนกันนะครับ
นี่เราก็กำลังเข้าสู่ย่านเก่าแล้วนะฮะและนี่ก็คือโรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ
ญาติเก่าของผมนะครับ โรงพยาบาลสุขุมวิทตรงนี้ผมเคยมาหาหมอครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปพระโขนงแล้วนะครับ ตรงนี้โรงแรมจัสมินรีสอร์ทนะครับ
นี่คือโรงแรมจัสมินรีสอร์ทนะฮะ
นี่คือเราอยู่พระโขนงแล้ว
ติด BTS พระโขนงนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีอ่อนนุชแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีคลองพระโขนงนะฮะแล้วก็จะมีท่าเรือคลองพระโขนงด้วยนะครับ ก็สำหรับคลองพระโขนงก็เป็นลำคลองธรรมชาตินะฮะ ก็จะไปบรรจบกับคลองแถวๆตะวันออกนะฮะพวกคลองลาดกระบังคลองสำโรงอะไรพวกนี้นะฮะ ก็สำหรับคลองฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีสภาพดีนะฮะ ก็เหมาะแก่การสัญจร เหมาะแก่การเป็นเส้นทางท่องเที่ยววัฒนธรรมทางน้ำนะครับ นี่นะครับอ่อนนุชก็ยังมีคอนโดนะฮะยังมีตึกสูงนะฮะ
อ่อนนุช
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีบางจากแล้วนะครับ
สถานีต่อไป บางจาก
ตรงนี้ก็คือโลตัสอ่อนนุชนะฮะ
บางจาก
นี่ก็ถือว่าเป็นชานเมืองแล้วนะฮะ ก็อยู่รอยต่อระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการนะครับตรงนี้นะฮะ จะออกสมุทรปราการก็ต่อเมื่อถึงสถานีแบริ่งนะฮะแต่ว่าผมจะ นั่งถึงแค่อุดมสุขนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเมกะบางนาต่อด้วยรถ shuttle bus นะฮะ
บางจาก
ตรงนี้ก็มีมหาวิทยาลัยนะฮะก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสถานีปุณณวิถีนะครับ ข้างล่างมีภัตตาคารฮั่วเซี่ยงฮงด้วยนะฮะทุกคนก็มีคนมากินข้าวเยอะแยะเลยนะฮะช่วงนี้ก็เป็น วันสงกรานต์ด้วยแล้วก็เป็นวันครอบครัวนะฮะ รวมถึงเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะฮะบางคนก็จะพาผู้สูงอายุพาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมากินข้าวนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีอุดมสุขแล้วนะฮะผมก็จะลงป้ายนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อ shuttle bus ไปเมกะบางนาต่อนะครับ ก็ถ้าจะไป เมกะบางนานะฮะด้วย shuttle bus นะฮะก็ให้ลงที่สถานีอุดมสุขนะฮะก็จะมีวินของรถ shuttle bus อยู่นะฮะ ก็มี shuttle bus ไปเมกะบางนาไป เซ็นทรัลบางนานะครับรวมถึงไป อีเกียนะฮะ ถ้าไปลงที่บางนานะฮะก็จะเดินเข้าไบเทคบางนาเลยนะฮะเป็นศูนย์ประชุมไบเทคนะฮะ ก็ถึงสถานีอุดมสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปต่อ shuttle bus เพื่อไป เมกะบางนาต่อนะฮะถ้านั่งต่อไปบางนาก็เดินเข้าไบเทคเลยนะฮะก็จะมีสกายวอล์กเชื่อม เข้าไบเทคบางนาอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ